เพื่อนไปเข้าน้ำกันดีกว่า
ไปกันเลยเพื่อน เดี๋ยวตามไป
โอเคเพื่อนหนูมา
โอเคเพื่อน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไม่น่าใช่แล้ว ที่ผ่านมาเราคุยกับไอ้บอสตลอดเลยเหรอวะ ทำไมมันเป็นงี้วะ
บอสเพื่อนหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วไปคุยเรื่องงานกลุ่มหลังห้องสมุดได้ไหมเพื่อน
เฮ้ได้เพื่อนเดี๋ยวตามมา
ได้เพื่อน
อ้าวทำไมนิวมาคนเดียวเพื่อนที่เหลือหายไปไหนหมด
บอสที่ผ่านมาทำไปทำไมวะ
ครับทำอะไรนะครับ
อย่ามาตลกดิคิดว่าไม่รู้เหรอว่าทำอะไรลงไปอ่ะ
อ๋อเรื่องนั้น
เฮ้ยบอส AirPods Pro เหรอเพื่อน ราคาน่าจะสูงน่าดูเลยนะ
ราคามันก็ไม่เท่าไหร่ นิวอะโง่เองหรือเปล่า ให้ของกับคนที่ยังไม่รู้จักกันดี ยังไม่เคยไปคุยคออะไรกันเลยแถมยังจะแบบมาซื้อของอะไรแพงๆให้เขา หมาที่ชื่อมะขามที่โรงอาหารยังฉลาดกว่าเลย
พูดงี้ก็สวยดิ